โครงการฝายพับได้จังหวัดกำแพงเพชร ที่มาของโครงการเนื่องจากปัญหาการใช้น้ำที่ระบายจากเขื่อนภูมิพล จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน การระบายน้ำอยู่ในปริมาณน้อย เพื่อการอุปโภค บริโภค และรักษาระบบนิเวศหลัก ทำให้ราษฎรเกิดปัญหาการใช้น้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการมาโดยตลอด ปัจจุบันฝายชั่วคราววังบัวมีความเสียหายไม่สามารถใช้จัดการบริหารน้ำได้เท่าที่ควร ภาครัฐจึงให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาแบบยั่งยืน กรมชลประทานจึงได้เข้ามาดำเนินการสำรวจออกแบบ โครงการฝายพับได้วังบัว เพื่อให้มีการจัดการบริหารน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์โครงการและผลประโยชน์ที่ประชาชนได้รับจากโครงการฝายพับได้ 1. เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำและเพิ่มศักยภาพของการส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทาน เดิมรวม 752,143 ไร่ 2. เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของประชาชน ตลอดจนสัตว์เลี้ยงในฤดูแล้ง 3. เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โครงการ 4. เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนอีกด้วย หากก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำเข้าคลองส่งน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังบัว พื้นที่ที่จะได้รับประโยชน์ได้แก่จังหวัดกำแพงเพชร ครอบคลุม 5 อำเภอ 15 ตำบล และในจังหวัดพิจิตรครอบคลุม 4 อำเภอ 10 ตำบล สถานที่ตั้งโครงการจะก่อสร้างทดแทนฝายชั่วคราววังบัว ซึ่งจะอยู่ในเขตพื้นที่สองฝั่งดังนี้ พื้นที่ฝั่งขวาหมู่ที่ 1 บ้านวังยาง ตำบลนครชุม อำเภอเมือง พื้นที่ฝั่งซ้ายหมู่ที่ 2 บ้านขมงหัก ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร รายละเอียดของโครงการประกอบด้วย 1. ฝายพับได้รวมอาคารความยาว 450 เมตร และความกว้าง 57 เมตร 2. สะพานรถยนต์ข้ามแม่น้ำปิงผิวจราจรกว้าง 8 เมตร ยาว 429 เมตร 3. งานหินเรียงป้องกันตลิ่งแม่น้ำปิงทั้งสองฝั่งบริเวณเหนือน้ำและท้ายน้ำ และกรมชลประทานได้สำรวจออกแบบแล้วเสร็จปีพ.ศ. 2566 จึงได้วางแผนก่อสร้างระยะเวลา 3 ปี ในปีพ.ศ. 2568 ถึงพ.ศ. 2570 งบประมาณการก่อสร้างประมาณ 999.185 ล้านบาท